สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาชมรถที่มาลงใหม่ค่ะ หลายคันมากเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่มองหาอยู่เนาะสนใจนะคะ อยากแวะเข้ามาชมมาดูตัวจริงมาลองขับได้เลย วันนี้ก็มีมาเพิ่มอีกหลายคันค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ค้าจะทยอยนะคะ รีวิวให้ได้ชมกันเผื่อมีรุ่นไหนที่ เอฟ ซี มองหาอยู่หรือว่าสนใจอยู่นะคะ อยากจับจองเนาะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ ก็เดี๋ยวให้ช่างใส่ล้อให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นเครื่องเอ่อรุ่นไหนเนาะ คันนี้ก็เป็นเมกานะคะ ส่วนอีกคันเนาะที่อยู่บนรถนะคะ ยังไม่ได้ลงก็เป็นฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะ ช่วงสองสามวันเมื่อกี้เนาะก็มี เอฟ ซี นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับ ฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็บอกไปเนาะว่า ยังไม่มีรถเข้านะคะ พอดีวันนี้ก็มีเข้าแล้วค่ะ เผื่อสนใจเนาะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ช่างทำงานเนาะ พอดีรถมาเยอะมากค่ะ ไม่มีที่จอดก็จอดแบบ จอดแบบชิดกันมากนะคะ เอ่อพื้นที่ก็เลยดูคับแคบไปเลยนะคะ รถเยอะมากค่ะ มาลง ทั้งอาทิตย์เมื่อกี้เนาะแล้วก็อาทิตย์นี้นะคะ เรียกได้ว่าเกือบประมาณ สิบกว่าคันได้นะคะ แต่ก็ขออภัยด้วยเนาะที่แม่ค้าไม่ได้รีวิวให้ชมนะคะ บวกกับยอดจองนะคะที่เอ่อเยอะนะคะ เยอะมากเลย ก็ทางอู่อาจจะทำไม่ทันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกวันเลยแม่ค้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะเพื่อแบบ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ติดตามอยู่เนาะก็เอ๊ะแม่ค้าหายไปไหนเนาะทำไมไม่เห็นแบบรีวิวให้ชมเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ขอแบบเบาๆไว้ก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถแบบรอคิวทำสีก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจค่ะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะอยากได้รถไปใช้งานนะคะ แต่ก็ติดฝนเนาะทำไม่ได้นะคะ ก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะ ที่จองรถไว้ที่เข้าใจเนาะว่าหน้าฝนนะคะ มันทำงานลำบากเนาะ ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจกันเนาะ แต่ทางอู่ก็จะพยายามนะคะ ก็เร่งให้ทุกคันเนาะเราก็เข้าใจนะคะ เราเร่งให้ทุกคันค่ะ คันแรกนี้สวยมากเลยนะคะ คัสซีเนาะไมกิ๊กเลย ความยาวคัสซีก็ประมาณหกเมตรกว่านะคะ เป็นคัสซีเรียวปลายอ้ายเครื่องยัง เครื่องยัง เครื่องยนต์นะคะ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ เอฟ ซี นะคะ หัวตอนเดียว เอาโซออกก่อนแม่สร้างเต้ย สวยมากนะคะคันนี้ อ่า เอฟ ซี ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใต้หัวเก๋งก็ไม่มีผุเลยนะคะ ไม่มีบุบมาเลย โอ้ โอ้ โอ้ยเนาะ
โอ้รถคันนั้นมันเคยมาอย่างนั้นเลยวะ
คนไม่ได้ต่อสายมาเนาะ
รถไฟออกไปทางที่ฟ้ามา
อ่า ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ ตัวโม่เนาะ สำหรับลูกค้าที่แบบอยากทำเป็นรถโม้ปูนนะคะ เครื่องยนต์ใหม่กิ๊กเลย สวยมากค่ะลูกค้า อันนี้ก็คือเดิมๆนะคะ รถที่มาลงเนาะ ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าทำความสะอาดนะคะ สภาพนี่คือแบบ สวยมากค่ะ ไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวเลย ไม่มีเลยนะคะ ดูได้เลย สดมากค่ะ เครื่องยนต์ ใหม่กิ๊กเลย มาดูตัวจริงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้ารีวิวแบบ เอ่อ เกินจริงไหม มาดูได้เลย เน้นให้มาชมตัวจริงได้เลยนะคะ ชุดแต่งไม่มีมานะคะ เดิมๆมาเลย ก็สภาพที่มาก็ถือว่าสวยงามนะคะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็จะมีคราบเนาะ พอยังไม่ได้ล้างนะคะ รถก็คือสภาพเดิมๆมาเลย เอฟ ซี ที่มองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลย สวยมาก ช่างต้องแยกน้ำมันนะคะ เพราะว่าตอนที่มาเนาะ เอ่อ จากเซียงกงไม่ได้ต่อสายน้ำมันให้นะคะ ก็คือเราต้องมาต่อเองเนาะ ช่างก็ต้องแยกค่ะ แยกน้ำมัน ภายในก็เป็นสีดำมาด้วยนะคะคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ไปใช้งานเนาะ คันที่สองนะคะ ก็หัวปลาดุกเลย เอฟ ซี นะคะ ที่โทรถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ชุดแต่งมาเต็มด้วยนะคะ ทั้งแก้มเลดช่องลมหน้ากระจังเนาะแล้วก็กันชนนะคะอ่าเป็นเซตมาเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ อีกหนึ่งคันเนาะห้ามพลาดนะคะ สภาพที่มาก็สวยงามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆเนาะขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็มาชมตัวจริงได้ค่ะ มาลองขับได้นะคะ เพราะว่าช่างใส่ล้อนะคะ แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ถ้าสนใจเนาะมาดูได้เลย ราคานะคะของรุ่นนี้เนาะก็เปิดไว้อยู่ที่ เอ่อแปดแสนสองหมื่นบาทถ้วนนะคะ ไม่แรงค่ะ บวกกับสภาพรถนะคะ สวยๆไปเลย เอฟ ซี เอ่อฟูโซนะคะ ห้ามพลาด ถังน้ำมันนะคะ มาคู่กับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรค่ะ คัสซีก็เป็นคัสซีหน้าเต็มเลยนะคะ อ่า ความสดก็ยันปลายเลย ความยาวคัสซีก็เกือบเจ็ดเมตรได้นะคะ คัสซีสวยมากค่ะ สดมากนะคะ หมุดเนาะทุกตัวนะคะ อ่า ดูได้ค่ะ สดมากค่ะลูกค้า อันนี้ก็เดิมๆเนาะมาลงนะคะ แม่ค้ารีวิวให้ได้ชมเลย ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ เอ้ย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 
โอเคกันสี่ยูทูรอแล้วตับ
มาร์คถอดโซ่ออก อู่เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ แวะเข้ามาชมมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีบริการเลย หรือจะซื้อผ่านธกสนะคะ ได้เช่นกันค่ะ อ่า ความสดของคัสซีเนาะ ยันปลายนะคะ อันนี้ช่างใส่ล้ออยู่ยังไม่เสร็จเนาะ ไม่ใช่คัสซีเอียงนะคะ
ถ้าทำไมได้ปะ
ให้ตะแกรงรถมอไซค์ อ่า คัสซีฝั่งนี้นะคะ สวยมากค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามหาเนาะ มาดูตัวจริงได้เลย มาดูเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ หก เอ็ม หกศูนย์ ค่ะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ ปลายหัวเก่งเนาะ ไม่มีผุเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนค่ะ ยังสดอยู่เลย ห้ามพลาดเลยนะคะ สวยงามอีกหนึ่งคันค่ะ ชุดแต่งมาเต็มด้วย เงาวิ้งเลย อันนี้คราบนะคะ คราบน้ำมันเนาะ น่าจะเป็นตอนช่าง เอ่อ ยก ขึ้นรถมาเนาะ คราบน้ำมันถุงมือ เครื่องยนต์ใหม่กิ๊กนะคะ อันนี้สภาพที่ยังไม่ได้ล้างเนาะ สวยมากค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สด สุดๆเลย อ่า เอฟ เค หก นะคะ โค้ดคัสซี คัสซีนอกของแท้เลย เสียงเครื่องแบบนิ่มมากนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเก็บของ เอ่อ ออกจากหน้ารถก่อนนะคะ ชุดขากระจกก็เป็น อ่า นี่ค่ะ ขาเลสนะคะ มาจากญี่ปุ่นเลย เสียงเครื่องแบบนิ่มมากเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ อันนี้เราลื้อมาซักทำความสะอาดให้ลูกค้าใหม่อยู่แล้วเนาะ เบาะนะคะ หุ้มให้ใหม่ค่ะ ตัวพื้นค่ะก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีขาดเลย คอนโซลด้านหน้ามาครบค่ะ สดๆไปเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ มาดูตัวจริงได้เลย ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ